รายการนี้เหมาะกับคนทุกวัย
มีผู้ชมหลายท่านสอบถามเข้ามานะครับว่า จะเลี้ยงชวนชม หรือจะทำยังไงให้ชวนชมเนี่ยแตกกิ่งออกมาเยอะๆ ปัญหานี้ก็ โลกแตกเหมือนกันนะครับเพราะว่าการที่ชวนชมจะแตกกิ่งออกมามากๆเนี่ยมันก็มีหลายปัจจัยด้วยกัน ในเรื่องของสายพันธุ์ด้วยแล้วก็เรื่องของสภาพแวดล้อมโดยเฉพาะแสงแดดเนี่ยนะครับ ชวนชมเนี่ยเขาต้องการแสงมากๆถ้าไม่ได้รับแสงอย่างเต็มที่นี่ก็โอกาสที่เขาจะเจริญเติบโตแล้วแตกกิ่งออกมาเยอะๆนี่ก็ยากเอาการอยู่แล้วครับ สำคัญที่สุดก็คือ การบำรุงเขา ด้วยธาตุอาหารด้วย นะฮะ ถึงจะทำให้ชวนชมเนี่ยแตกกิ่งออกมา มากๆตามที่เราต้องการ ตัวนี้เป็น ชวนชมสายพันธุ์เพชรบ้านนานะครับ ซึ่งโดยธรรมชาติของเพชรบ้านนาก็อย่างที่รู้กันว่า เขาจะแตกฟอร์มออกมาอย่างเต็มที่นี่ก็อายุ 5 ปีขึ้นไป แต่ว่าตัวเนี้ยก็ 5 ปีแล้วล่ะครับ ทุกอย่างมาหมดละ กิ่งเมนกิ่งหลักเนี่ยมาละ ที่ขาดไปก็คือเนี่ยครับกิ่งแขนงครับแตกออกมาน้อยมาก ก็อย่าได้แปลกใจนะครับไม้อยู่ที่บ้านผมเนี่ย แสงมันได้รับน้อย แล้วก็ที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยได้ดูแลเขา เท่าที่ควร ก็ เลยได้มา นิดๆหน่อยๆนะฮะสำหรับกิ่งแขนง แต่นี่ผมเพิ่งจะ เปลี่ยนดินไป แล้วก็ รองก้นกระถางด้วย ปาล์มหางกระรอกนะครับ เอามาสับๆ เพื่อที่จะให้ดินมันโปร่งรากเดินได้สะดวก ซึ่งก็ ดูเหมือนว่า เขาจะแตกใบแตกกิ่งออกมาแล้วนะฮะ แต่ก็อีกแล้วล่ะฮะ อุปสรรคเข้ามาอีกก็คือไอ้เจ้า โซเซโจไดเนี่ยนะฮะก็มากัดกินใบของเขา ไปซะหมดเลย เดี๋ยว เรามาบำรุงเขาเพิ่มอีกนะฮะ พอผมดูแล้วว่าเขามีโอกาสที่จะแตกกิ่งให้เร็วๆนี้ อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นก็ มาเติม ธาตุอาหารให้เขา ผมใช้อันนี้ล้อมไปก่อนนะฮะ เผอิญก็ยังเหลือเยอะอยู่เหมือนกัน เอามาล้อมกระถางแบบนี้นะครับ มากั้นคอก <laughs> กั้นคอกให้ สูงขึ้นนะฮะ จากนั้นก็ใส่ นี่เลยครับ เพื่อนผมไปที่ห้างสรรพสินค้าเนี่ยนะฮะแล้วก็ไปดูที่โซนขายปุ๋ยขายดินเนี่ย ก็ไปเห็นดินยี่ห้อหนึ่งเขาเขียนที่ ถุงนะครับว่ามีส่วนผสมของ กาบปาล์มด้วย ซึ่งกาบปาล์มเนี่ยเขาก็ระบุไว้ในถุงด้วยนะครับว่ามี ธาตุ
แมกนีเซียม
ผมก็เลยเฮ้ย ถ้างั้น ที่บ้านก็ มีกาบปาล์มก็เลย ลองเอามาใช้ดู หลายคนก็งงอีกละ มันคืออะไร ก็เป็นธาตุอาหารเสริมของพืชแหละครับรวมทั้งชวนชมด้วย ปกติเขาก็จะมีอาหารหลักของเขาก็คือ NPK อะไรพวกนั้นใช่ไหมฮะพวกไนโตรเจนอะไรพวกนั้นนะ แต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นอาหารเสริมเหมือนคนนะครับ นอกจากเราจะกินอาหารหลัก5หมู่แล้วเนี่ยมันก็มีอาหารเสริมพวก อะไรอ่ะ ที่เขาทำออกมาขายนะฮะ ที่เป็นอาหารเสริมละอันนั้นนะฮะ อันนี้เขาบอกมานะ ไอ้ที่ผมพูดให้ท่านฟังเนี่ยก็คือว่ามันไม่ได้เกิดจากผมหัวสมองผมแล้วครับผมก็อ่านก็ศึกษามาก็ บอกให้ท่านทราบแล้วกันบางท่านอาจจะมีวัตถุดิบอยู่ที่บ้านก็เอาไปใช้ได้เลย อ่ะทีนี้ ก็นี่เลย มะพร้าวสับครับ เผอิญผม ไม่มี ใบก้ามปูหมักก็ใช้มะพร้าวสับเยอะๆไปก่อน ต้นนี้มันมีรากบางเส้นที่ ปลายรากของเขาเนี่ยนะฮะก็คือ ไม่มีรากฝอยแตกออกมาเหมือนเขาจะ ดินไปไม่ถึงเขาอะฮะ รากเขาจะลอยเพราะฉะนั้น พอมาล้อมอย่างเนี้ยก็จะทำให้รากพวกนั้นเนี่ย อย่างถึงดินเราก็จะ กินอาหารได้ มะพร้าวสับ คุณสมบัติ ที่สำคัญอีกอย่างก็คือนั่นแหละครับก็คือ มันช่วยในเรื่องของ ให้ดินเนี่ย ไม่ จับตัวแน่นนะฮะ ดินโปร่งๆเนี่ยรากชวนชมก็เดินชอนชัยกินอาหารได้ สะดวกโยธินก็ ลำเลียงอาหาร ส่งไปที่ลำต้นไปกิ่ง ก็จะมีกิ่งแขนงแตกออกมา ต้นนี้ผมปั้นกิ่งเมนไว้ ตั้งแต่ ซื้อเข้ามาเลยนะฮะซื้อมาที่ จตุจักร มีนบุรีเนี่ยนะฮะซื้อมาแล้วผมก็มาดึงกิ่ง5กิ่งเนี่ย4กิ่งรอบเนี่ย ให้โน้มลง แล้วก็กิ่งเมนตรงกลางเนี่ยก็ บังคับให้เขาตรง เพื่อที่จะทำให้เป็นไม้5กิ่ง ตอนนี้5กิ่งก็โอเคละพอใจละ แล้วดู ความย่นความอะไรของเขาเนี่ยนะฮะก็โอ้โห ถ้ากิ่งแขนงมา ก็จบแล้วล่ะครับชวนชมต้นนี้เพชร บ้านนา เพชรบ้านนาชุดนี้ผมซื้อมาทั้งหมด4ต้นนะครับขายให้ ท่านที่สนใจรู้สึกจะ แถวภาคเหนือเนี่ยนะครับเชียงใหม่เนี่ยแหละฮะซื้อไปต้นหนึ่งก็
เห็นเปล่า
นานแล้วอ้าวลูกมาอู้ไม่เห็นลูกพ่อผลักกล้องไปนู่นอยู่อ้าวเดี๋ยวพ่อปุ๊บ มาอีกแล้วจ๊ะเอ๋ใครครับ
ภูผาครับ
เอ้าสวัสดีลุงป้าน้าอายังลูก
สวัสดีครับ
โอ้ทำอะไรอยู่ครับ
ก็มาช่วยพ่อครับ
โอ้มาช่วยพ่อปลูกต้นไม้เหรอ โอ้โอเคเลยเอามาเลยลูกนี่เอามะพร้าวใส่ พ่อกำลังเอามะพร้าวใส่เนี่ยลูก น้องภูผาเทวดาตัวน้อยของผมนะฮะก็ ชอบที่จะปลูกต้นไม้เหมือนกัน เรียกได้ว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นล่ะ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะลูกนะ ตอนนี้ก็ ใส่มะพร้าวสับกับกาบหมากปาล์มเฮ้ยขอโทษครับ กาบปาล์มหางกระรอก ไปเต็ม กระถางละ แล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวมาใส่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเพิ่มธาตุอาหารให้เขาไปอีก ก็คือใส่ ปุ๋ยหมัก กับขี้ไก่ โรยหน้าไปอีก เนาะ ร้อนไหมลูกวันนี้
ไม่ร้อนหรอก ทนได้
ต้นไม้นี่ช่วยในเรื่องของ โลกร้อนหรือเปล่า ช่วยเหรอ
ช่วย
<laughs> เกาหัวอีก โอเคครับเดี๋ยวเรา มาใส่ ปุ๋ย คอกแล้วก็ ขี้ไก่เพิ่มเติมให้เข้าไปอีกนะฮะ ท่านผู้ชมครับทีนี้ผมกับ น้องภูผาเทวดาตัวน้อยของผมนี่ก็ จะ เติมธาตุอาหารให้กับชวนชม เดี๋ยว ภูผาใส่ปุ๋ยคอกนะลูกเนาะ
ครับ
ส่วนพ่อก็จะโรยเนี่ย ขี้ไก่อัดเม็ดแต่ว่าทิ้งไว้นานนี่กลายเป็นขี้ไก่ผงไปแล้วอ้าวโรยเลยลูกเอาขี้ไก่เอาเนี่ยปุ๋ยคอกโรยเลยครับ มันเหมือนให้อาหารนะเหมือนเราได้กินอาหารนะเหมือนเรากินนมอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นธาตุอาหารให้กับ ชวนชมด้วยเดี๋ยวเขาก็จะเจริญเติบโต โรยทั่วๆเลยลูกโรยไปฝั่งโน้นลูกโรยไปฝั่งโน้น ยิ่งใส่เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะฮะขี้ไก่อัดเม็ดเนี่ย ใส่เยอะยังลูกของเยอะฝั่งนู้นใส่ยัง ปุ๊บ ตรงนั้นเลยลูกพอละปล่อยปุ๋ยคอกพอแล้วลูกเดี๋ยวพ่อก็จะใส่ เดี๋ยวปุ๋ยคอกถ้าใส่เยอะไปมันก็จะเค็ม ชอบไหมเค็ม ถ้าเค็มมากก็นู่นเลยเดี๋ยวจะเป็นโรคไต ต้นไม้ก็เหมือนกันต้นไม้ก็ไม่ชอบเค็มมากนะก็ใส่ให้พอดีพอดี แต่ว่าขี้ไก่เนี่ยไม่รู้ยังไงนะฮะจะใส่ไปเยอะๆนี่ก็ไม่ใช่ปัญหาอาจจะความเค็มน้อยมั้ง <laughs> ผมก็พูดมั่วไปนะฮะ อ่ะเรียบร้อย เดี๋ยว สุดท้ายเลยเนี่ยก็คือปัจจัยสำคัญที่สุดตัวหนึ่งก็คือเรื่องแสงเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ยกกระถางของเขาเนี่ยไปไว้ที่หน้าบ้านเพื่อที่จะให้ได้รับแสงอย่างน้อยก็ได้รับแสงครึ่งวันก็ยังดีนะครับแล้วเราก็จะมาดูกันว่าเขาจะแตกกิ่งแขนงให้เราหรือไม่ วันนี้ ลาไปก่อนใช่ไหมลูก ขอบคุณลุงป้าน้าอาหรือยัง
ขอบคุณครับ
พูดอะไรอีก ต้องพูดอะไรอีกครับปิดรายการ
ครับ
ปิดรายการว่า 5 4 3 2 คิว
ลุงป้านะอาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
อ๋อ ยกมือไหว้ด้วยไหว้ ครับโอเคครับเราเจอกันเทปหน้านะครับ